นี่ครับ เราไปกันต่อเลยนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เทศกาลอาหารนะคะของแฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ เขาจัดงานวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ เมื่อสักครู่นี้จากคลิปแรกนะคะ เราก็พาชมหลายร้านแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูร้านอื่นต่อนะคะ เพราะว่ามีของกินเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็ยืนรอกันเพียบเลยนะครับ
ตรงไหนดีคะพี่นัท
ของเชฟอ้อยนะครับผม
อ๋อเชฟอ้อยเรามาดูก่อนนะคะว่าคืออะไร
เชฟอ้อยนะครับ
เชฟอ้อยลูกชิ้นแสนแซ่บ
ลูกชิ้นแสนแซ่บของเจ๊อ้อยนะครับ
วิร้านดัง ร้านดังใน ติ๊กต็อก
อืม
นี่นะคะ โอ้โหลูกชิ้นพี่นัทอันนี้จะเป็นลูกชิ้นแสนแซ่บ by เชฟอ้อย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องสูตรโบราณ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ โกหยีขนมจีบต้มนะคะ โกหยีขนมจีบต้ม อันนี้ไส้กรอกนมสด Smoky Bite วาย ทู เค ซอสฟรีกับผักฟรีนะคะ อ่า
นี่ต่อต่อแถวเชฟ
พี่นัทอันนี้อะไรคะ หมูยอวะชาลิสา นี่คือหมูยอ เขาจะเป็นแท่งๆแบบนั้นนะ เขาขายชุดละเท่าไหร่ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อน
น้ำจิ้มนะครับรสแซ่บเลย
กล่องละเท่าไหร่นะคะ อ๋อ ค่ะ กล่องละร้อยยี่สิบบาทยังค่ะ
อืม
อ้าว เดี๋ยวน้องให้ชิมก่อน
อืม
นี่ขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ
อืม อืม อืม
ใช่ เราชิมก่อน
เป็นไงคะ
อืม อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยมาก
อืม อร่อยเลยอือหือ
อืม นี่เขาต่อคิวนะครับ ต่อคิวนะครับ เพื่อชิมลูกชิ้นกันนะครับ
อ๋อ
ของเชฟอ้อย
อือหือ คือเขาทำแบบให้เห็นเลยนะ
อืม
อันนี้น้ำ
เขาต่อแถวซื้ออย่างเงิน
มีน้ำด้วย
น้ำส้มนะครับ
ขนมจีนค่ะพี่นัทแล้วเราไปทางไหนนะ เมื่อกี้เราเดินไปเดินมาแล้วเราไปทางไหนต่อน่ะ
เราต้องไปทางนู้นค่ะทางนู้น
ทางนู้นเหรอคะป่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ลูกชุบโบราณ
โอ้โห ลูกชุบนะครับ ลูกชุบ
สามกล่องร้อยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าในห้างจะเกิดการจราจรติดขัด
<chuckles> โอ้โฮนี่อะไรคะ
โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้คือ หนังไก่กรอบฮีโร่ หนังไก่กรอบฮีโร่ค่ะพี่นัท อุ๊ย คุณ อ่าเขาเป็น เอฟ ซี อยู่ ถ่ายรูปก่อน
เอฟซี นะครับ
อ๋อ นี่นะคะ
เอฟ ซี น้องแหม่มนะครับ น้องแหม่ม
เราเป็นเอฟ ซี เขา <laughs> นี่
<chuckles>
อันนี้เดี๋ยวถ่ายใช
นี่เจอร้านแล้วนะครับ เจอร้านแล้ว
่
<chuckles>
โอ้พี่นัทอยากกินอะไรคะเนี่ย
<chuckles>
ติดตามอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อน
อืม
นี่ร้านอีสานพาสวบ ปกติเห็นเขาแบบรีวิวในใน เฟซบุ๊ก ไง ใช่มาเจอตัวจริงแล้วนะคะ
<chuckles> เออ
มีตำลาว ตำลาว ตำแตง ตำปูปลาร้า มีหลายอย่างมากๆนี่ค่ะ คุณ อ่า อันนี้คือเขาเป็นแบบเพจดังเลยนะคะพี่นัทเคยเห็นไหม
ใช่ครับผมเคยเห็นครับผม
เคยเห็นเนาะ แล้วเขาทำอาหารอะไรน่ากินทุกอย่างเลย
อืมใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูปลาร้าเขาทางนู้นดีกว่าปะ
อืม เดี๋ยวเราไปดูน้ำปลาร้าของเขาใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ เคยดูที่ว่าเขาขายอันนั้นด้วยนะ อะไรนะ หม้อนึ่งอะไรนะข้าวเหนียวอ่ะ
<chuckles> เหรอคะ?
ใช่ค่ะ อันนี้เขาทำน้ำปลาร้าของเขาเอง มาดูก่อน น้ำปลาร้าเนี่ยมีน้ำปลาร้า
สูตรดั้งเดิมครับ
อ่า
อันนี้สูตรดั้งเดิม อันนี้พรีเมียม
ค่ะ ปกติชอบดูใน เฟซบุ๊ก อยู่แล้ว วันนี้มาเห็นตัวจริงเลยนะคะ
<chuckles>
สูตรนี้จะมีน้ำยา
มีน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าของเขา
อ๋อนี่น้ำปลาร้าด้วย
นี่เจ้าของอยู่นี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ จะเห็นใน เฟซบุ๊ก ทำอะไรก็น่ากินทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> ใช่ อันนี้มาขายเองเลย เราต้อง
<laughs>
จัดครกไหนดี เดี๋ยวดูก่อน
ถ้าสั่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
งานมีถึงวันที่สิบนะคะ
อ๋อ มีถึงวันที่สิบ
นี่ มีน้ำพริกด้วยนะครับ น้ำพริกตรงนี้นะครับผม มีหลายรสเลย แปดสิบเก้า บาท
อ๋อ ลงมือทำเองเลยนะคะ ถ่ายรูปให้เขาหน่อย น่ากินมาก พี่นัทดู อ่า ขั้นตอนการทำใกล้ๆตรงนี้เลย
นี่ครับ คนยืนน้ำลายสออยู่ตรงนี้นะครับ เออ <laughs>
ใช่
<chuckles> <laughs>
อ่า
<chuckles>
<laughs> อันนี้คือแบบว่าจะบอกว่าชอบเขาตั้งแต่อะไรนะที่พูดเรื่องรถกระบะสงกรานต์อ่ะ
<chuckles>
ใช่ติดตามมานานมากใช่แล้วก็ดู เฟซบุ๊ก ติดตามเพจด้วยนะ
<chuckles>
ใช่แล้วก็ทำหม้อนึ่งข้าวเหนียวอะไรอ่ะใช่ไหม <laughs> อันนี้ทำหลายอย่างนะคะใช่คือเขาแบบเขาแบบว่าพูดแบบน่ารัก
อืม
อ่านี่นะคะเดี๋ยวเรามาเลือกดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะกินอะไรดีนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปชมหลายๆร้านก่อนเนาะนี่นะคะก็จะเป็นร้านดังเลยอีสานพาสวบนะคะ
อืม
ลงมือทำเองเลยนะสุดยอดเลยค่ะนี่ร้านคนดังนะคะ
อืม ใช่ครับผม เราข้ามไปดูฝั่งนี้ก่อนไหมคะ นี่ นี่ไอศกรีมนะครับ
อันนี้เป็น
น้ำส้มนะครับ
น้ำส้มเหรอคะติดตลาดน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะถ่ายรูปให้หน่อย
น้องแหม่มนี้ใครคะ
<laughs>
<chuckles>
เอาอีกรูปได้ไหมคะตรงนี้ไปไปไหนต่อคะเนี่ย
ไปทางนี้ค่ะ
ไปทางนู้นก่อนอันนี้ลอดช่องวัดเจดนะคะแล้วก็จะเป็นขนมจีบโซนนี้เขาก็จะเป็นแบบให้นั่งทานด้วยนะคะ
โซนแบบอาหารไทยนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บไก่น้ำข้นนะคะอ๋อเวลานี้เขาทำแบบนี่พี่แนนมาดูวิธีการอันนี้ทำอะไรอ่ะ
โอ้นี่อะไรครับเนี่ย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่อบกรอบ
โอ
อ๋อ้ข้าวไรเบอรี่อบกรอบนู่นนะคะเสร็จแล้วเป็นแบบโน้น
โอ้โหเป็น เป็นแบบนู้นนะครับ
ในขั้นตอนของการทำเดี๋ยวเราสังเกตการณ์ก่อนอันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ลูกค้าลองชิมได้นะครับ
ค่ะ
โอ้โห
นี่มาเป็นแท่งๆแบบนี้เลย นี่เขาจะต้องทอดตรงนี้หรือเปล่า อันนี้คือนี่ค่ะ กระทะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่กระทะอยู่ตรงนี้
โอ้กระทะใหญ่เลยครับ
อุ้ยทัพพีก็ใหญ่
<chuckles>
ไอ้ไม่ใช่ทัพพีตะหลิว
ตะหลิวตะหลิวนะครับตะหลิวใหญ่
ตะหลิวใหญ่ อ่า ใส่
อืม
เครื่องเข้าไปคือเขาทำกับ
เอเหมือนสับหมูกรอบเลย <laughs> เออนี่ตะหลิวคู่เลยนะครับตะหลิวใหญ่คู่
ใช่ ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวไรเบอรี่อบกรอบ
อืม
หมดแล้วพี่นัท
ใช่ค่ะเพราะงั้นเรามาดูขาขาไก่ยักษ์ก่อนนะคะ
โอ้ย
<laughs>
มีส่วนที่ไหม้ด้วยนะ
โอ้โห
มีส่วนที่ไหม้ด้วย อันนั้นลูกชิ้น อันนี้ไก่เหรอพี่นัท ขาไก่เหรอ
แล้วแม่มีข้าวเหนียวไหมพี่หิวแล้วเนี่ย
ไม่มี <chuckles> นี่ลูกชิ้นอยู่ตรงนี้
นั่นอะไรคะนั่นอะไร
อันนี้เป็นลูกชิ้นปิ้งค่ะ
<chuckles>
นี่ลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นยักษ์นะครับลูกชิ้นยักษ์
ใช่ อันนั้นเป็นชา อ่ะลูกชิ้นอยู่ตรงนี้
เนื้อชานะครับชาชัก <chuckles>
ใช่ค่ะ
ไปเราไปกันต่อทางนี้เรายังไม่ได้เดินนะคะเดินทางนี้เดินทางนี้
ตรงไหนคะพี่นัทป่ะ เดี๋ยวเราไปเดินทางนู้นกันต่อดีกว่า ทางนี้ค่ะพี่นัท ตรงนี้เลยกว่า เรายังไม่ได้เดินตรงนี้เลย อ๋อ นี่มีข้าวต้มมัดด้วย
อืมข้าวต้มมัดนะครับข้าวต้มมัด
อันหนังปลากรอบ พี่นัทสาหร่ายพี่นัทเนี่ยสาหร่าย นี่สาหร่ายพี่นัท ค่ะ อืม ไอโตเกียว
อืม
แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย โอ้อันนี้ประเภทแบบยำ โอ้ดูครกยักษ์เลยค่ะ
ลกยักษ์นะครับโอ้โหน้ำจิ้มแบบแซ่บแซ่บ
ไอ้นี่เขาเป็นแบบเจดารา บายเจดารา คนดัง
โอ้โหเยอะเลยนะครับน้องแอม
เฮ้ยอันนี้น่ากินนะพี่นัท
อันนี้เหมือนของหวานนะครับของหวานเลย
อืมน่าสวยจังถ่ายรูปนะ
น้องแหม่ม bye bye เอฟ ซี หน่อยค่ะ
เราเป็น เอฟ ซีค่ะ
<laughs> เราเป็น เอฟซี เขาใช่ไหม
ใช่ เราเป็น เอฟ ซี
เออ เดี๋ยวเราไปซื้อหมูสะ
เดี๋ยวจะต้องมาจัด เดี๋ยวจะต้องมาจัดครกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูหมูสะเต๊ะเฮียก่อนนะครับ
ค่ะป่ะ ตรงไหนคะพี่นัท
ตลาดย่านเมืองเก่าสงขลานะครับสงขลา
อ๋อ ตลาดย่านเมืองเก่าสงขลาผู้หญิงทำมาหากิน อันนี้รายการเขาหรือเปล่า
เฮียมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อกับเฮียดีกว่าไป
ใช่ค่ะ อ่ะ
มังกรทองหมูสะเต๊ะนะครับจุดมุ่งหมายของเราในร้านอยู่ตรงนู้นนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปซื้อหมูสะเต๊ะกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ